ารย์เพิ่นมาลำต่อนำแม่ป้านี่ก็แม่ป้าเด้ แม่ป้าเบน <laughs> มีแต่พี่แต่น้อง <coughs> ล่ะเป็นว่า
เอาขึ้นเลย เดี๋ยวแค้นสิครับ
ล่ะมันว่าเด้อนาง มื้อนี้เป็นวันเต้าของบุญคุณทาน คุณทานบริวารกันเขาที่เป็นตุ่มลมสาว ไปกะรีบบังเฝ้ามาซอยแห่งบุญ สาลาทุนปัญจับแม่ขายตน ศรัทธาไทยเตรียมมาสำตนสำกระบวนต่อทาน ทานในแก่สงฆ์ ทานนั้นลาเป็นหงส์ยึดเหนี่ยวองค์การจัดเป็นบุญมหาทานใจของของแก้ว เจตนาดีแล้ว ดีแล้วบ่มีวันที่ที ละมิจฉาทิฏฐิตานีมันไปคำธรรมพระเจ้าสั่งสอน บุญนั้นมันบ่ฮ้อนคือไฟอนามุต บาปมันสินของทุกเวทนาเหลือหาย จงอบายบ่อนนั้นเผาจี้จุดที่บุญมันเป็นของดีส่วนว่าใจเรียบร้อยบ่มีไฟทางดำ ยกเอาคำพระเจ้ามากล่าวปรารภ ตั้งแต่เข้ามานมสู่ฟังโดยย่อ พากันจำหมอหานศาลาหาแห่ง ริมถนนสีแดงทางเข้าวัดแวะเต้าคนเข้าแวะเซา ขุดถนนไปเต้าขุดบ่อแถวทาง บรรดาคนแถวทางแวะเซากินน้ำ น้ำเขายังมีไว้ ค่อยไปบ่ขายกินเป็นไปอินสู่มือเดียวนี้นั่นเขา มือ 10 นิ้วผู้ข้ายกเสเก้าเข้าร่วมกองบุญ คุณพ่อมีใจใสลื่นคนหลายบ้าน มหาทานข้าวนี้กองดีโมใหญ่ลัดลงไปหากสิได้บุญนั้นดังเขา กันแต่พวกหมู่เจ้าให้กล่าวว่าป่าสุปปสาต้นทานโตแผ่นดินขึ้นใหม่ ยังได้ไปเป็นเจ้า เป็นเจ้าพระอินทร์พรหมแนวนอพวกเขาท่านกะดอกเงินล้านบ่เหลือ ทางเหนือใต้ไหลมาแต่พวกวัดทั้งตัวบ่ค้างป่าอย่างบ่ยัง จังแม่นคุณพ่อตั้งใจต่อฐานะเวสสันดรท่านรถบึงกองเห็นหน้าสร้าง ยังว่าบุญสมสร้างมหาทานส่วนใหญ่คุณพ่อท่านหอกไก่ทานข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มสู่กิน บุญกฐินพ่อก็ยังได้สร้าง บุญแถมพ่อกะแห่ ท่านบุญบวชบุญแถบุญกะหลองพระไม้กะทำไว้สู่ปี คุณบ่เฮ็ดซ้ำนี้จังว่าเมื่อกรรม ที่ไปทำหัวปีจาอยู่เป็นฝันบุญ สิมปาลีน้ำมิวฟันลงให้มันหมุนจังไปไปละตอนสาวน้อยอยู่สวรรค์ บุญนั้นยากผู้สิทำเป็น ผู้ที่เห็นนิรพานยากคนสิทำได้ มีแต่ผู้ที่ทำไทย ทำไทยพระโคดมหมกฟังมือที่คุณพ่อตั้งใจสั่งสมสม หวังสิเฮ็ดให้มุมโอกาสสงสาร นิรพานเป็นแดนบ่อนสิไปเนายัง นิพพานังเป็นสัน เป็นสั้นเป็นจักกันให้หวังคงจะหลุดจากบ่วงจริงแท้แน่นอน เพราะคุณพ่อ เพราะคุณแม่ท่านบ่ได้เดือดร้อน ตั้งต่อสัจจริงบ่คันน้ำของห่วงเงินกับแก้ว ตัดสินใจลงแล้ว ถ้าไปบ่ได้จบพรหมวิหารที่ขอให้เครือไว้ใส่หัว ใจบ่หมองบ่มัว กำฝุ่นละอองบง ลองว่าศรัทธาจริงเชื่อกับพระองค์เจ้า ผมสิย่อมือเข้า มือเข้าอนุโมทนานำขอให้เพิ่นหอขึ้นฟ้าสวรรค์พุ้นที่สูง สวรรค์พุ้นที่สูง ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ อีแม่ใหญ่เฮาลำให้สู่ฟัง โอ้ บ่ได้เก่งลำแนวนี้เนาะ